นี่แหละคือเสียงแห่งธรรม ศาสนาพุทธสอนลงที่ใจของทุกๆคน ไม่ใช่แค่นักบวช ถ้านักบวชนั่นจะสอนยิ่งกว่าก็สอนอยู่แล้ว เพราะคำว่าพุทธะหรือผู้รู้มีอยู่ในใจของเราทุกคนทุกดวง ถ้าเรารู้เราก็เป็นพุทธะ หญิงหรือชายไม่เกี่ยว พุทธะคือหัวใจ พุทโธก็คือแปลว่าผู้รู้ พุทโธหรือพุทธะ รู้ลงที่ใจ เรามีความพร้อมหมด เพียงแต่เรายังเข้าใจและยังไม่เข้าถึงนั่นเอง เราเข้าของเราไม่ถึง เรามีอยู่ในหัวใจของเรา นั่นเป็นเรื่องที่น่าคิด แล้วก็ปล่อยให้เสียโอกาสไปเฉยๆ เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิดอยู่ชะนี การเกิดเป็นมนุษย์นี้เพราะบุญพาเกิด เราได้สร้างบุญกุศลมาพอสมควร จะเกิดเป็นมนุษย์ได้ต้องมีศีลห้า มีบุญพามาเกิด เกิดแล้วเรื่องที่จะต้องประสบนั่นมันเป็นเรื่องของบุญกรรม ทีนี้บุญพาเกิดแล้วเราจะปล่อยให้เป็นแค่นี้เองหรือ เพราะชีวิตของเราที่ดำเนินมานี้เป็นเพราะกรรมของเราสร้างมาเองทั้งนั้นเลย ถ้าเราประพฤติปฏิบัติมันก็จะเลิศยิ่งกว่าที่เรามอง เรามองดูทุกข์แค่นี้มันก็จะสลดสังเวชไปเอง ใครบ้างไม่ทุกข์ ลองได้หันหน้าแล้วให้คุยกัน แล้วพูดถึงเรื่องความทุกข์ ต่างคนก็จะต่างออกมามหาศาล แต่มันก็แก้ทุกข์ไม่ได้ ทุกข์นี้ไม่ได้แก้ด้วยวิธีบ่น ทุกข์นี้ไม่ได้แก้ด้วยวิธีให้หาคนช่วย ด้วยประการฉนี้